คลิปนี้นะครับ ช่อง ME DEE ก็ลงนะครับ จะมาทำวิธีการซ่อมแซมนะครับ มือจับกรรไกรหักนะครับ ซึ่งทุกคนมีปัญหากันตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือที่บ้านนะครับ วิธีแก้นะครับ มีแค่2ชิ้นนี้เองนะครับ แก้ไขนะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยครับ การแก้ปัญหานะครับ นี่มันหักนะครับ ซึ่งกาวเนี่ย ค่อนข้างจะเอาไม่อยู่นะครับ ครับเพราะมันต้องใช้แรงนะครับ เนี่ยใช้แรงเหมือนตัวนี้ ซึ่งผมได้ทดลองแล้วนะครับ นะ ใช้กาวใส่ลงไป นะครับ ใส่แล้วมันก็ยังออกมาอยู่ดีนี่ หักไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา หาวิธีแก้นะครับ โดยนะครับมี กาวครับกาวร้อนหรือกาวตาช้างก็ได้นะครับ ใช้กาวร้อน กับ ผงซักผ้านะครับ นี่มีประโยชน์นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งไม้นะครับไม้จิ้มฟันนะครับ เอามาเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวคอยดูอุปกรณ์เรามีไม่เยอะนะครับสำหรับแก้ปัญหา นี่นะครับ มันหักนะครับ เขาเรียกว่าพลาสติกแข็งนะครับนี่นะ ครับ เดี๋ยวเราไปพบ ค้นหาวิธีแก้กันนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้นำไปใช้กันนะครับ ครับผม ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็มีอยู่ตามบ้านนู้นนะครับ บ้านเราก็มีนะครับ ทุกบ้านทุกคนก็มีนะ และใครที่ชอบคลิปนี้ครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ และอีกอันหนึ่งครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับสำหรับ คลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ ครับผมเดี๋ยว เราไปลงมือทำกันเลย ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องหารอยต่อของมันนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสียบให้แน่นพอประมาณนะครับ ได้แล้วนะครับ เราจะเอากาวนะครับ กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับ หยอดลงไปนะครับ ย้ำนะครับว่าบริเวณข้างในรอยต่อนะครับ คุณอย่าใส่กาวจน ครับ ใส่ไปนะครับ ใส่เฉพาะตรงกลางนะครับ ทิ้งไว้พอประมาณด้านข้างนะครับ ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับกาวเดี๋ยวเราจะเอามา ติดกับตรงนี้นะครับ ครับ ใส่แล้วมันจะเห็นรูนี่นะครับรูพอประมาณนะครับ เห็นรอยแยกไหม ครับ ตอนนี้เราติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นช่องว่างนี่นะ ครับเนี่ยจะเห็นรอยต่อ แล้วเราก็ นะครับก็นำกาวหยอดลงไป นะครับ อุปกรณ์เราใช้แค่นี้นะครับเนี่ย ผงซักผ้าเนี่ยนะฮะ โดยหยอดกาวลงไปตามรูนะครับนะฮะ นะแล้วก็เอา ครับ ทาให้บริเวณให้รอบนะครับ นะ นี่นะครับ ทาให้รอบๆนะ แล้วเราก็จะนะครับ ครับผม นะ เราจะยึดแน่นนะครับแน่นกว่าที่เขาเรียกว่าส่วนผสม กาว กับ อะไรนะ ผงซักฟอกนะครับที่ใช้ซักผ้าแถวบ้านเราเนี่ยนะ ไม่งั้นคุณก็หยอดลงไปอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับทำกันให้ดูนะครับ ครับผมซึ่งผมก็นำมาทดลองใช้ได้ผลจริงๆนะ ครับ เดี๋ยวรอมันแห้งนะฮะสักครู่นะ ไม้จิ้มฟันเราเอามาใช้ เขี่ยส่วนผสมนะครับ เพราะว่าหนึ่ง มือละเมื่อโดนกาวแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้มือเรา นะครับ เป็นรอยแน่นอนเพราะมันเป็นกาวร้อนหรือกาวตาช้าง นะครับผม เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับนี่ไม่หักแล้วเดี๋ยวผมจะโยนให้ดู นะครับ คุณลองไปทำ ใช้กับกาวอย่างอื่นหรือไม่มีส่วนผสม นะครับไม่มีส่วนผสมของตัวนี้ นะครับ นี่นะ ที่ทำเสร็จนะครับ นี่ ไม่เป็นไรนะครับ นี่ อันนี้คือไม่หักนะครับ นี่ โอเคผ่านนะครับใช้การได้แข็งแรง นะครับ ใช้ได้แล้ว เห็นไหมครับรอยต่อนะครับนี่ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับ ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ใครที่ ดูคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับลองไปลงมือทำนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงนะครับ แบบ เทคนิคแบบง่ายๆบ้านๆสไตล์มีดีก็ลงนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว นะครับเห็นว่ามีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะครับ